น้ำหอมไปมาลดเลยบ่เนี่ย อ๋อลดอยู่ ร้อยสี่สิบสี่ เออ บ่แม่นเลาเห็นเลาเห็นเจ้าอยู่เดะพะเยพรน่ะ เพราะว่าเลาเห็นอยู่เลาเลยบังหน้าเลาเห็นบ่ที่เห็นเลาปิดหน้าเลาบ่เออเลาอายเออ มาบ่เกี่ยวกับบ้านน่ะ แล้วบ่ได้กินเบียร์บักม่วงเลยเนาะ ก็อยากกินอยู่ อยากกินอยู่เบียร์บักม่วง มันก็ใกล้บ้านเราอันเนี้ย <chuckles> อันนี้มันก็ใกล้บ้านเรา เบียร์ม่วงมันเบียร์จักบาทวะเมื่อกี้ซื้อกินอะ เออ อืม